ปริ้นรูปกล่องเลย ประกอบกันไว้แบบนี้ นำม้วนกระดาษทิชชู่มาเลย ทำให้เป็นผ้าอ้อม นี่คือไอเทมสุดปังที่ทุกครอบครัวก็ต้องมี ตัวละครหลักของเรารับเด็กมาเลี้ยงเยอะจังเลย เด็กๆจ้านี่คือพี่สาวของพวกเธอนะ คิมมี่ดูเด็กพวกนี้สิจ๊ะช่วยแม่เปลี่ยนผ้าอ้อมหน่อยนะ โอ้เหนื่อยจริงๆเลย นี่ผ้าอ้อม คือมันเหม็นนะ เอาคิมมี่จะไปไหนลาก่อนค่ะทุกคน ดัดกิ๊บแบบนี้ให้กลายเป็นมงกุฎ ทำแบบนี้ แล้วก็ใส่ลูกปัด ว้าวสวยจังเลยคิมมี่เธอได้กลายเป็นเจ้าหญิงเหรอ ทีนี้คิมมี่ก็ได้กลายเป็นลูกเลี้ยงของมหาเศรษฐีเย้ <laughs> ชุดใหม่ของลูกจ้า ว้าวสวยจังเลยค่ะ ลูกดูสวยแพงมากเราจะต้องใส่อ c เซสซอรี่นะอ๋อใช่จ้ะ แป๊บหนึ่งนะ ไงจ๊ะดูดีใช่ไหมอ๋อพ่อลืมไปได้ยังไงนี่ไงเป็นเจ้าหญิงตัวจริงก็ต้องใส่มงกุฎนะ ว้าว หนักจังเลย คือว่าของแพงๆแบบนี้หนักเกินไป ชีวิตแบบนี้ไม่เข้ากับหนูเลยขอโทษนะคะไปละ ทาสีเงินที่ถ้วยกระดาษเลย ลอยลวดเข้ากับหลอด โอ้โหถังเนี้ยดูเก่าชะมัดเลยนะเนี่ย คิมมี่มาอยู่กับครอบครัวใหม่เชิญได้เลยนะจ๊ะลูกรักใช่จ้ะเดี๋ยวลูกก็จะชินแล้วล่ะหวังว่านะคะมาม่าแม่ตัดชุดใหม่ให้แล้วลองดูสิจ๊ะ
Okay.
ทีนี้ลูกกับแม่ก็เหมือนกันแล้วนะแม่กับพ่อเนี่ยจะต้องไปทำงานยังไงฝากดูแลบ้านด้วยนะเฮ้ยหนาวจังอะหาอะไรอุ่นๆห่มดีกว่าโอ้ผ้าพันคอนี่นะดีจังเลยฮะแล้วน้ำพวกนี้มาจากไหนโอ้หลังคารั่วเหรอเฮ้ยแบบนี้น้ำได้ท่วมบ้านแน่นอนเลยต้องเอาถังมารองไว้แล้วสิ แบบนี้ลำบากแน่เลยฉันต้องไปหาบ้านใหม่ซะแล้วสิ แฮกกี้แวกกี้เป็นอะไรอ่ะก็เก้าอี้เนี้ยมันต่ำไปนะสิคือนั่งไม่สบายเลย เดี๋ยวให้ลาลิลูจัดการนะจ๊ะ เราจะทำให้ขาเก้าอี้สูงขึ้น จากนั้นก็ทำที่นั่งได้เลย จากนั้นก็หุ้มด้วยผ้าลายสก๊อต ทีนี้เก้าอี้เนี้ยก็สูงพอสำหรับแฮกกี้แวกกี้แล้ว ตอนนี้คิมมี่ก็ได้ครอบครัวใหม่ ลูกรักอยากกินอะไรไหมเชิญนั่งได้เลยจ้ะลูกรักจ๋า <laughs> ว้าวสูงจังเลย เชิญเลยลูก คือหนูเอื้อไม่ได้อะ โอ้เป็นอะไรหรือเปล่า หนูคิดว่าพวกเราความสูงไม่เท่ากันหรอกค่ะ พวกคุณน่ะควรจะรับเด็กที่มีความสูงเท่ากันนะ ไปแล้วค่ะ เราจะมาทำอัลบั้มรูปกัน มาตัดสติกเกอร์กันเลย ว้าว ลายพวกนี้ก็คือ tattoo ในตำนาน คิมมี่กลับมาอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้า พรุ่งนี้ฉันจะต้องตามหาพ่อแม่ที่เข้ากับฉันได้ แต่ว่าตอนนี้ขอหลับก่อนนะโอ้ฝันแปลกๆแฮะ พ่อกับแม่รู้ว่าหนูชอบเล่นวิดีโอเกม ลองดูสิลูก พ่อกับแม่ซื้อมาให้ใหม่แล้ว ว้าว จริงเหรอ <laughs> สนุกจังเลยค่ะ ไปเร็วเข้าลูกเร็ว อีกนิดเดียว งั้นมาทำรอยสักกันดีกว่านะ เจ๋งเลยดีค่ะ <laughs> ทั้งสองคนติดรอยสักเยอะเกินไปหรือเปล่าอะตอนนี้เต็มตัวไปหมดแล้ว เฮ้อเอ้ยฝันไปหรอกเหรอ ว่าแล้วเชียว และนี่ก็คือบ้านของ fashionista ครอบครัวของดีไซเนอร์ยังไงล่ะ ว้าว ที่นี่ดูแปลกตาดีอะ <laughs> เดี๋ยวก็ชินแล้วเลยจ้ะลูก มาแปลงโฉมกันนะจ๊ะ พ่อกับแม่จะแปลงโฉมหนูเยอะขนาดไหนอะ หนูหัวล้านไม่เป็นไรลูก มันเป็นเทรนด์มาเดี๋ยวพ่อกับแม่ทำวิกให้นะ ไม่ หนูไม่ชอบสีนี้ เอานะให้แม่ตัดผมสักหน่อยนะ โอ้โอคิมี่เธอดูกลายเป็นคนละคนเลย ใครอยู่ในกระจกนั่นน่ะ คนคนนั้นก็คือคิมมี่แสนสวยของพ่อกับแม่ยังไงล่ะจ๊ะ หนูไม่อยากได้แบบเนี้ย งั้นเปลี่ยนชุดไหม ลองดูจ้าชุดแสนสวยเนี่ย ไม่ หนูไม่อยากเปลี่ยนแล้ว หนูไม่อยากจะเป็นตัวทดลองของคนทั้งสองคนหรอก มาเหลาสไตโรโฟมเลย แล้วก็คลุมด้วยผ้าสีดำ และส่วนด้านหลังของลำโพง เราก็จะติดกระดาษโฟมกากเพชร อ๋อมีหนามตรงนี้ด้วยนะ คิมมี่เนี่ยชอบเปิดเพลงเสียงดังจริงๆเลย และนี่ก็คือคุณแม่เจนนี่และคุณพ่อแมทธิว สวัสดีค่ะ ไงจ๊ะ คือทุกอย่างในนี้มันชมพูชมพู ยังไงแล้วจัดของให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าจัดแล้วเรียกพ่อกับแม่ด้วยนะทุกอย่างมันดูพาสเทลเกินไปหรือเปล่า ลำโพงฉันอยู่ไหน เย้ เพลงโปรดเลย นี่เจ้าหมาดูสิ <laughs> อยากจะเล่นใช่ไหม มาเร็วเข้า อุ๊ย <laughs> เอาปิดไว้ก็แล้วกันนะ ฉันว่าไม่ดีแล้วล่ะลำโพงจ๋าเราไปกันเถอะ ไปนะเจ้าหมาน้อย เราจะมาทำหนังสือกันเลย ตัดกระดาษโฟมแบบนี้ให้เป็นปกหนังสือ พับครึ่งเลย เย็บแล้วก็ใส่เข้าไปในปกหนา หนังสือเสร็จแล้ว จากนั้นก็ใส่ที่คั่นหนังสือลงไป ว้าวหนังสือเยอะจุงจะอ่านหมดไหมเนี่ย <laughs> สวัสดีจ้ะฉันชื่อรูดี้นะฉันชื่อไมค์ เย้ครอบครัวใหม่พวกเราน่ะเก็บสะสมหนังสือมาเป็นสิบสิบปีเลยนะ อ่านหนังสือทั้งหมดเลยเหรอคะ ใช่แล้วจ้ะลองนั่งดูสิจ้ะโต๊ะเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะอ่านหนังสือของเธอนะ จะต้องอ่านหมดเลยเหรอ และนี่ก็จะเป็นหนังสือของขวัญต้อนรับหนูนะจ๊ะเชิญเลย หนูไม่อยากจะอ่านหนังสือตอนอายุแค่เนี้ยได้เวลาเพ่นแล้ว เราจะตัดผ้าออกมาแบบนี้เลย ถักเปียนะ เย็บตรงปลายแล้วก็ตัดออกตกแต่งผ้าพันคอด้วยโบสีชมพู <laughs> เป็นผ้าพันคอที่ใหญ่จริงๆ ที่รักจ๋าผมกังวลจังเลยเอานะเดี๋ยวลูกก็มาแล้ว มาแล้วเหรอมาแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะหนูชื่อคิมมี่ไงจ้าเด็กน้อยไว้เจอกันนะจ้าหนูน้อยพ่อรู้แล้วไปปิกนิกกันไหมแล้วทั้งสามคนก็มานั่งปิกนิกกันที่สวนแต่ว่าคุณแม่เอาผ้าพันคอมาซะใหญ่เลยมาใส่ผ้าพันคอก่อนแม่น่ะทำเองเลยนะจ๊ะแต่ว่ามันพันตัวหนูเต็มไปหมดแล้วงั้นกินกันเลยมาลองกินโดนัทดูสิจ๊ะกินขนมปังปิ้งไหมโดนัทเนี่ยน่ากินจังขนมปังก็กรอบดีเฮ้ยเป็นห่วงเป็นใยกันเกินไปแล้ว ช่วยด้วย รอดแล้วเราไปก่อนนะ เราจะตัดกระดาษแข็งให้เป็นม็อบ จากนั้นก็ตัดผ้าให้เป็นไซส์เดียวกัน แล้วก็ติดหลอดใส จากนั้นก็ติดไม้ลงไปด้วยกันเลย แล้วก็ทาที่จับสีเงิน ม็อบถูพื้นแบบนี้สามารถกำจัดขยะที่เราไม่ต้องการ และครั้งนี้คิมมี่ก็ได้บ้านที่มีคุณแม่ชอบทำความสะอาดมาก จีน่าเนี่ยเป็นพวกรักความสะอาดอย่างที่สุดเลย ทุกอย่างในบ้านของเธอนั้นเรียบร้อยไปหมด ทำตัวดีๆนะ แน่นอนอยู่แล้วล่ะ ว้าว บ้านนี้สะอาดจังเลยค่ะ ก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะ เอาล่ะ ถ้าอยากจะอยู่บ้านนี้ก็ต้องทำตามกฎให้ดีนะเข้าใจไหม หนูไม่เคยเจอกฎเยอะขนาดนี้เลยอ่ะเชิญกินคุกกี้จ้ะ คิมมี่ มันตกซะแล้ว ไม่ พื้นเปื้อนหมดแล้ว ฉันต้องทำความสะอาดก่อนเลย เฮ้ย หนูเบื่อทำความสะอาดแล้ว อยากจะวาดรูปอะแต่ว่าคุณแม่ก็อยากจะให้บ้านสะอาดเหมือนใหม่เสมอ นี่ เก็บของด้วยสิ คุณน่ะเป็นห่วงเรื่องความสะอาดอยู่นั่นแหละ ฉันก็แค่อยากจะให้บ้านดูสะอาดก็เท่านั้นเอง และหนูก็อยากจะให้บ้านดูสกปรกแค่นิดเดียวเอง ไปนะคะ ทำหน้ากากเลย แล้วก็ใส่ผ้าสีดำ จากนั้นก็วาดรูปสามเหลี่ยม แล้วก็ติดสายยางยืดเลย ครอบครัวเนี้ยดูดีจังเลยนะ หวังว่าจะเจอบ้านสักทีนะ เอาไงจ๊ะ ว้าว คุณแต่งตัวได้แปลกทันสมัยดี เดี๋ยวสิ เราแต่งตัวเหมือนกันเลย บังเอิญจังเลยนะ ว้าว เรามีอะไรเหมือนกันเยอะเลย ลองใส่หน้ากากนี้ดูสิ เย้ และตอนนี้คิมมี่ก็ได้บ้านแล้วล่ะ ดีจังเลย